ละคุณพ่อเอ๋ยเพิ่นว่าลืมหยังก็ลืมได้ไทยเอ๋ยไทยน้องและพี่ เอกราชเสรีสามัคคีหอหุงคุณความดีของพระศรีอริยเมตไตรขอให้มาขันแผ่ตุม คนไทยไหว อย่าปล่อยวางเด้อแฟนฟังโอ้ย โอ้ย โอ้ยละนาง มาบัดนี้ฟังสำนวนขบวนขอล้อฟังต่อสิพ่อใจ เรื่องเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัยอยู่ในดอกพุ่มพื้น คนยาฝืนขืนดื้อคืออาหารบริโภคปศุสัตว์ปลอดโรคคนสิได้อยู่นาน ละเพิ่นเป็นห่วงทุกท่านยันคนเลื่อนขืนขัด ปศุสัตว์ได้ควบคุมหน่วยการดอกสินค้า ตามที่มาการเลี้ยงโรงเรียนให้สะอาดมีรั้วรอบขอบกันกันไว้สู่ทาง กรมปศุสัตว์ให้สร้างโรงฆ่าสัตว์ขานี่ให้คนเสียดอกโดยตรง ได้มันคงถาวรสู่ตอนของแท้ โรงงานแปรผลิตเนี่ยทั้งตัวผู้ตัวเมียงัวหมูก็ได้ผ่าน มีนายสัตว์แพทย์คุ้มการสั่งได้มาตรฐานชาวอีสานได้อ่านรู้เห็นแล้วให้อ่านทวน ขบวนการบ่ให้ว่างห้ามหลายอย่างทางในย่านโลกไพ่ไปติดแผลบัดหายามดอกขายเนื้อ บ่ให้มีน้ำเสีย บ่ให้เสียประสิทธิภาพให้คนรู้ลาบได้ในขั้นมาตรฐาน บริเวณบนห้านสูงประมาณ60 เซนเป็นตัวอย่าง แยกเคียงในว่างห่างเนี่ยมาแรงนั้นบ่ให้มี สิ่งนอกเหนือกว่านี้ทำให้ดีความสะอาด เมดหรือเขียงอุปกรณ์สิ่งนั้นคนกับมันขยันดี ต้องให้มีแนวมูนี่ตามวิถีบ่ได้ขาดใบอนุญาตถูกต้องรับรองไว้บ่ให้เสีย การแต่งกายขายเนี่ยเตรียมหมวกคุ้มผม พากันเปลี่ยนสวมชมหัวกายดอกกันเปลี่ยน ปศุสัตว์เตียนให้ชาวพี่น้องได้มองแกงสว่างตา ตลอดพวกแม่ค้าก็เข้าท่าหลักการต้องมีมาตรฐานผ่านการดีล้วน ตามสำนวนไขซีต้องให้ดีทุกอย่าง ให้เสียกรมปศุสัตว์ได้กล่าวอ้างอย่ามีห่าง ให้เสียไป นาคนไทยโอ้ย โอ้ย โอ้ยละนาม